ฮัลโหลฮัลโหลโจโจก็สวัสดีครับผมมีเข้าสู่ช่อง TonyStylist นะครับผมนะฮะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะผมว่าวันนี้ก็จะเป็นคลิปจะพาเพื่อนๆไปทริปกันนะครับผมนะก็วันนี้ก็จะเป็น one day trip นะครับเพื่อนๆนะเหมือนเดิมนะก็คือเราก็จะไปหาที่บินโดรนกันนะครับผมนะก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเข้าไปด้วยนะไปบินโดรนไป นั่งเล่นชิลๆถ่ายรูปอย่างนี้นะผมนะไปครับเพื่อนๆนะวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดนครนายกนะตอนนี้เรามาเปิดคลิปกันที่อำเภอบ้านนานะครับผมเราก็จะพาเพื่อนไป ผานางดำนะครับผมนะผานางดำนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นจุดกางเต็นท์มาจุดกางเต็นท์ผานางดำเนาะก็เดี๋ยวจะเป็นไงก็ติดตามได้รับชมนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะเนาะก็ไปผานางดำที่เดียว <laughs> เราไปบินโดรนไปถ่ายรูปกันนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็ผมก็จะเคยไปแล้วรอบหนึ่งนะเป็นคลิปเก่าที่ว่าไปที่ชื่อว่าไป วัดศรีกะอางอ่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นมันช่วงปีที่แล้วสองประมาณปีปีที่แล้วปีกว่าๆก็ตอนนั้นเนี่ยไอ้ตรงผานางดำเนี่ยมันยังไม่ฮิตนะมันยังไม่ยังไม่ค่อยมีใครขึ้นไปเนาะจะเป็นเป็นเหมือนผาร้างๆ ก็จะเป็นส่วนน้อยที่รู้จักเพราะตอนนั้นนะผมยังไม่รู้จักไงเพื่อนนะถ้าเกิดผมรู้จักผมขึ้นไปแล้วแหละ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปผานางดำไปเก็บนะเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้ขึ้นไปนะวันนี้เราจะพาขึ้นไปแล้วเพื่อนนะตอนนั้นก็ไปถ่ายแค่ในช่วงหลังวัด มันจะมีผาหลังวัดอยู่นะเป็นมุมลับๆนะครับผมมันก็สวยดีนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะมันจะสูงกว่า แต่เพื่อนนะติดตามรับชมนะครับผมแบบนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละเพราะเราเปิดคลิปใกล้ๆเลยนะผมแล้วก็ผมดูเรดาร์เนี่ยไอ้เหี้ยฝนแม่งตกว่ะ ฝนแม่งตกแถวเขาใหญ่ว่ะเพื่อน <laughs> เราก็ไม่รู้นะว่าจะโดนฝนหรือเปล่าก็มาลุ้นกันแล้วกัน ไปรับชมกันต่อครับผม โอ้แถวนี้ก็ร่มรื่นดีมากนะเพื่อนเพราะช่วงนี้เนี่ยฝนตกพายุเข้า <laughs> นี่ว่าจะเป็นช่วงที่พายุหายไปแล้วประมาณสองวัน นะครับเพื่อนๆโอ้ช่วงนี้ก็จะเขียวมากเลยเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว เอาละครับเพื่อนดูที่ว่าเราจะมาโดนฝนกันหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเพื่อนนะเดี๋ยวข้างหน้า โอ้ยอากาศดีนะ เขียวดีจังเลย วันนี้เรามากันวันพุธนะเพื่อนนะไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าแต่ผมดูแล้วน่าจะเงียบแหละ วันพุธแต่ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์แน่นแน่เราก็เลือกมาวันธรรมดานะเพื่อนนะเราไม่อยากมาแออัด <laughs> อ่าเลี้ยวข้างหน้าเลี้ยวขวา ขวาแล้วเพื่อนๆโอ้โหเห็นภูเขาตั้งตระหง่านสวยงามมากเลย แถวนี้ก็จะเป็นที่ยอดฮิตอย่างหนึ่งนะแถวตำบลชะอมแถวบ้านนานะเพื่อนนะ เป็นที่ยอดฮิตคนก็จะนิยมมากางเต็นท์กันแต่ตอนนี้ฝนแม่งลงเม็ดว่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ได้อยู่นะ รอดไม่รอดดูกันไปหาที่หลบฝนข้างบนแม่ง <laughs> นี่เพื่อนเขาจะเห็นเป็นมีพระสีขาวอยู่นั่นคือวัดวัดศรีกะอาง เราจะต้องขับขึ้นไปบนยอดหน่อยนึง โอ้แล้วนี่ฝนตกด้วยไม่รู้ว่าถนนจะลื่นไหมเนี่ย <laughs> แหมมาตกอะไรตอนนี้มาตกตอนที่เราถึงจุดหมายตอนที่เราขี่มานี่อย่างร้อนเลยเพื่อนๆดูดิว่าเราจะได้ภาพแบบไหนกันฝนตก นี่อันนี้สวนใครวะ สวนใครวะอยู่ตรงนี้ น้ำตกมีน้ำหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยแต่มีคนมาเที่ยวอยู่อ่ะอ๋อน่าจะมีน้ำว่ะเพื่อนๆมีคนมาเที่ยว มีน้ำไหม ถ้าเรามาครั้งก่อนไม่มีน้ำอ๋อมีน้ำมีน้ำ เฮ้ยบรรยากาศดี
กลับรถแล้วเลี้ยวขวา
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ไง เฮ้ยแต่เราขึ้นบนเลยดีกว่า เราอยากไปดูวิวมากกว่า ไปเพื่อนๆขึ้นบนกันดีกว่าโอ้โห บอกเลยว่าโคตรสุดอะเส้นทางอะที่เรามาครั้งก่อนนี่ก็
ซ้าย
ประมาณนี้เลย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะเคลียร์ทางกันหรือยังนะว่าเพราะว่ามีคนขึ้นไปเที่ยวเยอะเงี้ย
ขวา
ผมเห็นก็จะมี เป็นหน่วยน่าจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่แหละที่เข้าไปที่เข้าไปเหมือนเคลียร์พื้นที่ให้เนาะทำเป็นจุดกางเต็นท์ เนี่ยเพื่อนๆโอ้โหบรรยากาศมันโคตรดีอะบอกเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ่ายกันยาวๆเลยถนนแม่งลื่นไหมเนี่ยสีเขียว มีตะไคร่ มาคนเดียวนี่อาจจะหลอนๆหน่อย <laughs> เรื่องป่าแบบสุดๆเลยนี่ตรงนี้ก็จะเป็นพระ นี่ครับเพื่อนๆประตูเปิด นี่เขาว่าไงอ่ะ กรุณาสวมแมสโอเค ไปเพื่อนโอ้โหทาง
สามร้อยเมตร
โอ้โห เฮ้ยแต่บนนี้ไม่มีฝนว่ะเออ จี พี เอส ตกแยะ <laughs> ไปเพื่อนๆ เออเดี๋ยวทางดีกว่ารอบก่อนนะ ทางดูดีกว่ารอบก่อนนะรอบที่แล้วนี่แบบที่ผมมานะโอ้โหอย่างรกเลยอะ รกมาก อ๋อนี่ไงมีคนเดินขึ้นไปแน่นอน นี่เขาจอดรถกันไว้ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นไปวัดไปมันจะมีจุดหนึ่งที่ว่าเป็นผมจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรเป็นโบสถ์เหรอเป็นโบสถ์แล้วก็มีรูปปั้นพระอยู่ตรงหน้าผาจะมีหน้าผาสองจุดนะเพื่อนนะ นู่นเราจะขึ้นไปบนนู้น นั่นแหละครับผานาง鼩านี่ตรงนี้ก็สวยเนี่ยเพื่อนๆตรงนี้เขาเคลียร์ออกหมดแล้ว เขาเขาเคลียร์พื้นที่ให้โล่งหน่อยถ้าอย่างที่ผมมาครั้งก่อนนี่แม่งรกมากรกซะแบบโคตรเปี่ยวอ่ะ เฮ้ย ตื่นเต้น เอ้ย เออเฮ้ยดูดีกว่าดูดี ดูดีกว่าครั้งก่อนครั้งก่อนที่เรามานี่แบบโคตรพ่อโคตรแม่รกนะครับนี่เพื่อนๆอะไรเนี่ยห้ามนำรถยนต์ขึ้นอันตราย วะมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ห้ามรถยนต์ขึ้น แต่ทางมันชันนะ แต่ Aerox เรานี่แน่นอนอยู่แล้วโอ้โหหมดทางปูนแล้วว่ะเหี้ยดินล้วนๆ อือหือ ค่อยๆไต่ขึ้นไปโอ้ยเขาชันอยู่เนี่ยเพื่อน <laughs> เฮ้ย โอ้ข้างล่างมันเป็นเหว เฮ้ยโคตรเอาอ่ะเพื่อนโคตรเอาอ่ะ <laughs> โคตรเอาอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอย่างชันอ่ะ เฮ้ยชันอยู่ ไปเดี๋ยวเราถ่ายกันให้ดูเต็มๆยาวๆเลยทางขึ้น นี่วันนี้เรามาเยือนผานางดำนะครับอือหือ เฮ้ยเฮียเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยชันอยู่เนี่ย โอ้ยสวยสวยสวย เชื่อแล้วเชื่อแล้วอันตราย <laughs> ไอ้เฮ้ยยังไม่ขนามือหรอแค่เนี้ย ถึงแล้วถึงแล้วทางขึ้นก็ไม่น่าไกลมาก ทางขึ้นไม่น่าไกลมากเพื่อน เอ้ย เฮ้ยหมดแล้วหมดตรงชันแล้วอ๋อเพื่อน เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ เชอะ โอ้ เหี้ย โทรศัพท์โทรศัพท์เอียงเละหมด โอ้ยมีคนอยู่ข้างบน เฮ้ยโอ้ยถึงแล้วเพื่อนถึงแล้ว โอ้โห โอ้ โหสวยเนี่ย ครับ สวัสดีครับผม <laughs> มาถ่ายรูปเฉยๆครับผมเสียยี่สิบใช่ไหมพี่ แหมเพื่อนถึงแล้ว ยี่สิบ ครับผม นี่ถึงแล้วเพื่อนๆโอ้สุดยอด นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศโคตรชิลนะครับผม ตอนนี้ฝนตก ทางนู้นแล้วก็ มีฝนทางนู้นด้วยนะเพื่อนนะตอนนี้ตรงเราเนี่ยยังไม่ตก <laughs> นะนี่ครับผานางดำแล้วก็ วัดศรีกะอางอ่ะเมื่อก่อนที่ว่าเราคลิปเก่าเนี่ยเราจะมากันตรงนู้นนะเราจะยังไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนะแล้วก็เราจะไปเล่นลงผาตรงนู้นกัน นะครับผม นี่นะมันก็ยินเสียงน้ำตกเลย สุดยอด นี่เขียวมากเพื่อนเขียวมากฝนก็ยังตรงนู้นตกลูกใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นโดรนกันดีกว่า นี่ครับนี่ก็จะมานั่งชิวๆกัน อืม
ถ้าพรุ่งนี้ ไปเช้าเช้าเลยอ่ะ โอ้โหหมื่นไม่อยู่หรอกมาเหอะ
ไม่คาดเดาอะไรไม่ได้พี่เซตนี้
อืมเอาเหอะเราอย่าไปตั้งความหวังเลยเรา
ใช่อย่าไปตั้งความหวัง
อย่าไปใส่อย่าไปทำทำเพื่อความสุขดีกว่าอย่าไปสาระตรงนั้นเลย
ใช่ครับ มันจะเครียดเอา
ใช่อย่าไป อะไรมัน
เย็นกว่านี้
พอถ่ายถ่าย
พอ F เยอะก็แพงอีก
ไปเพื่อนๆลงกันดีกว่าครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่ง มืดโคตรๆอันนี้เราก็จะลงตามพี่ๆเขานะ จะเป็นอันนี้จะเป็นพี่เจ้าของพื้นที่นะครับผมอ่าอันนี้จะชื่อพี่เจี๊ยบนะ แล้วก็มีน้องชายเขา ใช่ครับเพื่อน ติดเขาลงไปด้วย <laughs> นี่นะเพื่อนทางเรามีรถนำ <laughs> ถ้าเกิดว่าลงคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสุด เปรี้ยวแน่ เดี๋ยวถ่ายกันให้ดูเต็มๆ สุดยอดเพื่อนบรรยากาศดีนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้ ทางที่นี่ก็พี่พี่เขาแนะนำว่าก็จะมันจะชันหน่อยเนาะถ้าถ้าเป็น โฟร์ wheel เนี่ยมันจะสะดวกหน่อยแต่ถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยก็ต้องระวังลื่นนะครับผมตอนจะมีเนินส่งอยู่ ก็ต้องดูลายกันดีๆนะครับผมนะมันจะมีเป็นหินอยู่นะครับอันนี้ก็ค่อยๆถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่สบายเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเอารถยนต์ขึ้นมากันนะ เขาจะจอดรถยนต์ไว้ตรงวัดนะเพื่อนแล้วก็เดินกันขึ้นมาแล้วว่าขึ้นติดรถพี่เขามาก็ได้ครับติดต่อ พี่เขาได้นะครับผมเนี่ยเพื่อนเนินนี้มันจะมีหินอยู่ เหี้ยทางแม่งสุดจัด เพื่อนตรงนี้ชัน เอาแล้วพี่เขานำเราไปแล้ว เบรก เบรกแทบไหม้อ่ะเพื่อนเพราะว่ารถออโต้เราไม่มีไอ้นี่ไงตัวตัวคลัตช์อ่ะ ต้องค่อยๆต้องค่อยๆเดี๋ยวลื่นแพดขึ้นมาเดี๋ยวคว่ำเลยนะเนี่ย โหชันอยู่นะชันอยู่ นึกถึงที่ไหนรู้ไหมเพื่อนนึกถึงที่น้ำตกเจ้ากระดิ่นเลย โหตรงนี้สวยจัง อ่าเพื่อนอันนี้ก็เราก็เปิดไฟสปอตไลท์อ่าเพื่อนเราเปิดสุดทุกทุกดวงเลย นี่ครับผมเรามาใช้เพื่อเข้าป่านะเนี่ยเราช่วยเราได้เยอะถ้าเกิดเราปิดหมดนะ โอ้โหเป็นไง <laughs> ยังมืด <coughs> โอ้ โอ้โหนี่อุโมงค์ป่าไผ่เพื่อน โอ้ยได้คุยกับพี่เขาก็โอเคนะเพื่อนแล้วก็ชื่อผานางดำเนี่ยมาตั้งที่หลังนะเพื่อนเนื่องจากว่าผานเป็นสีดำเนาะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าเราไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่าเขายังไม่ได้ปรับปรุงพื้นที่นะตอนนี้ก็ทำการถางถนนถางหญ้าอะไรให้ นะครับผมแล้วก็เก็บค่าเข้าคนละยี่สิบ ก็ถือว่าไม่แพงนะเพื่อนนะ ก็ให้เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นค่ารักษาบำรุงรักษาพื้นที่ไปนะ โอ้ยลงมาแล้ว ดูลายดีๆนะเพื่อนเดี๋ยวแม่งพุ่งลงเหว <laughs> พุ่งลงป่า ใช่ สุดยอด เนี่ยเพื่อนสุดจัดโคตรเปรี้ยว ดีแล้วมากับพี่เขาก็โอเคเลย
ออกไปออกไปก่อนเลย โอเค
ใช่พี่เดี๋ยวมาใหม่พี่เดี๋ยวมานอนรอบหน้า
ครับ ได้ได้
ครับผมไปแล้วครับผม
ครับ
ครับผมครับผม อ่าเพื่อน เราลงมาแล้ว นี่พี่เขาจะปิดประตูนะเพื่อนนะก็ต้องเข้าออกเป็นเวลานะ ไปเพื่อนโห โอ้ยชื่อแอบหลอนกันนะเนี่ย ถือว่าบรรยากาศดีมากเพื่อนบินโดรนแล้วสวยมากเลยครับผม โอ้ สุดจัดอะแม่งป่า มาคนเดียวนี่หลอน วันนี้ก็วันพุธนะนักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยมีเนาะมีเต็นท์กันอยู่สามสี่หลังเองนะครับผม ให้มาวันธรรมดาก็จะโอเคนะก็สอบถามกับทางพี่เขานะเสาร์อาทิตย์ก็เหมือนเดิมครับเต็มปิบ <laughs> เต็มเปี้ย เพื่อนลงมาแล้ว กลับบ้านเราดีกว่า เอาละครับเพื่อนๆเราก็จะทำการปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะแล้วก็มันไม่ไม่มีอะไรให้ดูแล้วล่ะ <laughs> นะครับผมนะ ก็เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนนะสำหรับผานางดำนะผมนะน้ำตกกะอางเราไม่ได้ลงไปวะเราตั้งใจมาผาเลย <laughs> ทำไมกันบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าถ่ายหมดหรือเปล่าเนาะทั้งขึ้นโดรนทั้งข้างล่างเนาะ ก็โอเคครับเพื่อนๆนะก็ เดี๋ยวผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมนะผมแล้วก็ขับกลับบ้านแล้วไม่มีอะไรให้ดูแล้ว <laughs> ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย